ยากับเขาไล่ไอโจมาขามเนาะน้องลาดเป็นตามังกินพี่เนอะตึงเพชรตึงแสวตึงเพชรตึงแสบมากันสามคนพี่น้างทุกคนเนาะมีเบาต้ยเบาซิงเบาซุกแล้วหมองนอดน้มันบมหม่อนเียู่ชืดยั้งหม่องนอแบ่งเขาให้น่องพ่มกินน้ำทางเนาะกกินสองคน ยามเดิเด้อตัวคือแนวอื่นไมยามเดิอแต่ไม่เสีย่าฮ่าฮ่าฮสดีพี่น้องเนาะสวัสดีเลยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนเนาะพี่น้องเมนีิกะมาพบกับคำแซงมันหน้าพี่น้องรายการ บาซุกข้นยินดีพี่น้องนี่อ่ามาะลินเมื่อว่าปีก็ได้สอดมะลินซาลาบัตแกล้มคาแสงมาพี่น้องแม่หอดเชยพี่น้องบู๊ว่ะเซยมาถึอเซยมาถึงหอดถึงบ้ามีบาวคำซิงเอ้ยไปดิพี่น้องมาหอดเชยพี่น้องใกล้กันจักืิว่าเท่าไรเนาะบานคำแซงกับคำหนามคมเสยมาปู้ยังบุ่มาหอดเชยพี่น้องทามหวานเลยล่วงทางพี่น้องภภาาพพมองผ่กาน ทำแสงมาบาทนี่เออะน่นนีแล้วะเออะที่ไ้พี่น้องแต่มาบนไหนน้อนทำแล้วเหรอหยาดรบกวนก็เขาก็เขากอย่างกินหมากกระเพรเขานี่พี่น้องตอนนี้ก็เปลี่ยนกล่องเนาะเพราะว่ากล่องเขามันขาดพี่น้องกล่องบได้อันนั้นมาตรฐานเนาะก็เลยเปลี่ยนโบหูต้องมาณนั้นแหละต้ะงมาในกล่องมันอยากหอนเนาะ มาเด้นพี่น้องกินสมมาขามเด้อเหตุตำม้กินเอ่เปมาหอดกะตำาออตำแจวซูกินพี่น้องเอาเนี่มาได้เอาไปเเตอนฮับตอนฮับตอนแจ้วตอนฮับอมาคนมามาหอดมาเถิงพี่น้องเอ้ยนี่แหละบ้านหน้าดอนม้งพี่น้องมาหอดบ้านนานบงเนาะ ดอนบมกหน้าดอนบุกดันดันบดันดนบุกบอไปวิ่งปะวอกน่เองค่ะแม่จะมาหอดเยนน้องกินจัไม่ตื่นขึนึงค่ะตัวตอน้องนเขามาพื่อจะเองไนองู่น้องในองคูน้องในนี่แหละคุณนนผู้ใดสับผู้ใายบ่โอเคจ้วยนี่เยินเีย์ผู้ใายบ่เอออยูคนนยุน่ะจะอยู่น้าบ่ตอนหน้าน่ะ ีรเอตนนเอาแจมมาข้ามพี่น้อยนล่ดิอยากเป็นมิดด้วยเจากินกบมะัยากกัเขาไล่จีมมะามเนาะน้องรัดเป็นตามมาสวนกินพี่น่อยตึงเพลตตึงเสีตึ้งเพตึงแสยมากันสคนพี่น้อเินะมีเบาต้ยเบาซิงเบาซุกสามคนมี่ย่นอกอยู่จั ขยันเด้ยนี่ยีนอกเลยพอให้นอนนั่มอยู่กันเนี่ยไปยากนอนอยากออกไปนอกมีแเด้พี่น้องจะได้สิคันนี้สองทีมเลยไปติดตามเด้อติดตามติดตามบอลุกเนี่ยหนาะไปดูเป็นตาไปดูเป็นต้าซอยกันเน่องบอลุกนี่ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาแบ่งกันมาเด้อพี่น้องแบ่งมาท่างนี้แนยืนไปแต่ว่าเบื่อฮะบ้านนั่นนะครับเออไป เขากระดูกเต่เสาเขาอย่างเขจากอีฉังแต่เมื่อเมื่อมาถ่ายแต่เมื่อเมื่อบ่มือหนึขนาดเจ้าั่างสันนะวน้เดี๋ยวชิพ่าสิพ่าชวนออกไปนอกไรไปเดี๋ยวสิพาน้องๆชวนไปถ่ายคลิปอันยู่บานบานไม่เน่าพี่น้องบานทีว่านี่มเคสนอกเออ บานรไม้ซื้อบานรไม้แมนบานรไม้ซื้อต่อไปบานรไหมบานรไม้แสนพันอ๋อผมไปทางนี้อย่างเดียวแมนรุ่งไปหีนี่บอเออเดี๋ยวสิพามันไปไทยไปบารสุกเพิ่นเห็ดเกี่ยวกับรีวิวมูบัตรย่างนี้เนาะสิพาเพิ่นไปชงวิธีชีวิตเนาะแบบไม่ใช่จับน่าเออทำแต่ละบัตรเนาะเอาขนาดเท่าไหนมาเอาเลยไมได้เงยตะวบุมาหดผีนะพี่น้อง คอนแซงกันย pues ังแบบมาได้จังได้จับสอดในร้านง้ายเราเนาะเออข่าแม่น้ำเสียกวางโมแม่น้ำเสียทางนี้กวางแต่ว่าฮะแต่ว่ามันเช็ดกี่ได้มันขาด่องมันง่ายนะมันบมดเป็นพังเนาะท่าขึ้นเบื้องนี้ล้วมันอยากอันนั้นเนี่ยอยากเอออยากอยากเป็นหวยเป็นอย่างเงี้านนยเลยนี่ไรพี่น้องกันน้องๆเพิ่นมาห้านาะกันในผ้าเลาะบ้านเลาะเมืองเาก็เออผ้ามันน้องสุกเมันมารีวิวบ้านคอนแซงเนาะ ภาพผันบินโดนบินยังเลาะบานรีวิวบานนี่แหละพี่น้องไปติดตามเบิ่งเนาะในคลิปเบาซุกเบาเล่าคนอิดีพี่น้นองนี่คลิปน้องคลิปน้องคำซิงนั่พี่น้องเบา,บาคำซิงเบาคำซิงคำซิงยังเนาะทีมงานอินดีพี่น้องคำซิงทีมงานอินดีพี่น้องไปติดตามไปเด <c oughs> ้อพี่น้ <c oughs> นองเป็นผู้เป็นติดตามกันเออเป็นผ <c oughs> ู้เป็นตามซอยกันอะไรทีมงานท่าพี่น้องทีมงานเดียวกันเนาะไปมาฮาซูกันเนาะ ลงไปทางไต่เดี๋ยวไปห้าห้าชูคือเกาี่อนี่กน้องๆเพื่กาเสดมือเนาะกวาใยูก็ไปูสพรเอไปตเาใหม่ว้อเสีเอาขาเนิ่เอาแหไปกินพวพ่อแม่เขาอยากประหยัดเงินเด็กนปาดไปเลยแสนหนึ่งมาคนี่ื่เป็นไก่หน้าเวาต้องเวนิเอาแ่ไปกินวังพอแมเขาอยาประหยัเนเนยาดเสมกรามสือไก่ห้าเวลาต้อเาขานิ่งเาไปกอมเาอยกรหัดงเ็กายแกา่อ ไรเอาคนหาพันค่ะเขาเนียเอมันราคาแพงได้ข่าวนาเ่มซอยกันเนาะหด้างรเป่น้าเดี๋ยวงจองจะไปดำยุ่งอาหารวานาอยากจอง็นเดียววันอนเดียวนะโอ้บลายวันช้าน่ะกช้าด้วยกัน่ะาดข้ามป่ะยูหันแค่ไหนยูหันนะเป็นแบบเขตทาาเน เขาไปดำกระเวียงกะเว้นเนเขามานอนเพื่อนเราบอคอยมีเที่ยงอ่ะอเตรียมเตียมและเตียมสิกลรบและยันีิการ์แหละยแนวะขนม่เตียเอาไปอยู่เป็นยักษ์เอาไปอยู่จนเป็นแบอยี่กินน้ำกินน้ สิเมื่อเนาะหนึ่งเขาแล้วก็จกเขาให้น้องพ่นเนาะเมื่อเอาไว้เมื่อกินน้ำทางอ่ะนะพอได้พอได้ประหยัดงบก็ไอ้ก็เปลี่ยนพนันมาแบบชิมมะนอทบีนะแบบชิมมะนอทน้ำมันก็มีหมองนอทเลยมีอยู่ชืดยั้งหมองนอทก็ได้ปะเออหยามันหยาคนะอย่ามันหยาเรื่องเดิอๆเนาะมันจะมีเรื่องได้โอ้ยนะอสัมผัสของคนคือมาแบ่งเขาให้น้องพ้นเมื่อกินน้ำทางเนาะก็ปุ๊บ กินซค้เอาแต่ว่ายนดดเออาเดกาดมอเตคอแนอื่นได้มดแต่ไสิยาอเเนมันเปนได้เนี่เนาะเขตเขเ้อเขตมันไปอันนี้เนาะเป่เป็นหรอเป็นว่าได้หลังสุกได้เป่สมีอนนัตอันนี้นะเออมียอดได้เนี่ได้อ้ยมยมาดมาอีย ได้มาแตน้ำอายได้มาต่เื้อด้มาแตคำแสงไปดิเมื่อได้แบบนี้ด้ได้กใจได้ยบเมืย่อบาทได้หรอกสิเมื่อแถวแบบองนนาสิบปห้ารอสิบแปดห้ารอไทยติดตามเพิ่นพี่น้องบาซุกบาวลาคนดีๆเนาะบาวคำสิงเดียวเมาขาวอะไรก็มาขื่นกาได้คแต่ว่าดอนื่อแรวพี่น้องงานช้าี่ยี่สิาิ่น สามเมและ้วิีเมื่อน้ำนอไปแลว่าคิดว่าชิมานนอนน้ำกันบอรนักหนาเลยใจเดือใจเดือเขโอเเคอยครับคอยไปคอยมาแร่ลอดกระล่างอลไรเมื่อแรกพี่น้อง ผอว่าท่านสบายดีเามืออสบายดีเขามืออยังสบายดีือาแม่่อยยังมากราบไเมืออะไรทีน้องยังสองคนคือกันเนาะแกกินยังบาแดงออา้าบอกเ้าไไหนอขยะอนาวเอาไไหนยขนาเฮ้ยไปกินเอาไนเลยเฮยกีดแบบ่จะงง่จะเอาเอียงาใส่ พักโคกนี้ครอบครับแค่หมดเลกมะเขือมะแข็งที่เขาก็มาเขียววันน่ะหน่วยจาหน่อยหน่อยหน่อยใหญ่ออกบมาเลยน่านี่บอกบอกเลือนอนบ้านมันจ้าเอ้าอดีดดิพังเบิงพังเบิงนี่แหละพี่น้องกับบกดบพันน้องน้องๆพัชชิมาลินน้ำอ่ะนะชิมาแวร์ดินอยู่บ้านเนาะ เบาเบาเล่าคนดีๆเบาสุกเบาน้อยเ่แหละเบาซิงเนาะเบาน้อยเปด้มากเนาะเบาน้อยเป็นบวชบ้าบวชยงนี่แหละอาทิตย์หนึ่งเนาะเป็นสมาเณรอยู่เรากะที่พี่แตนอยู่หน้าพี่น้องพอดีเป็นมากเลยว่าที่นอนหน้าเนาะโดนโทรมาว่าเออมาฮอดบานเลยเลยเขามาบานเนาะก็เท่านั้นเขามาแล้วเนาะไปอยู่บ้านซะเมื่ออื่นเป็นอะไรจะเสด็จนอนหน้าพี่น้อง เ้ไม่เหมว่าัน่นะเบมีมั้งมีก็นอนมีบอกกินมีแหละไปหา้กินหาย่งมากินแล้วปะเนี่ยกินยังไม่ได้ไก่ปิ่งปิ่งเนี่ยไม่ปิ่งม่อาหันค่ะใครแต่ตะมหงตะมหงอี่หงไรกันเนา อ่กเขามากนะแท้มีแตกเรื่อม่ได้อย่างทีว่าผมเขาง่ะเบ้อจังชวนมาข่ามันเนาเอ้ยสูยต่ำสูหนองพคนกินเนาะเอ้ยต่ำไพ่ต่ำเออเจ้าต่ำก็เดียวกัน,นอะไรไพ่ต่ำเหมือนกันชูพอคือกันเออเจ้าต่ำก็เจ้าคอยก็บคอยสิบเคือกันเงินคนเดียวกันเนาะกับบ้านหนอง แต่บอยากน้นนี่แต่คักๆ่อแม่แดง้าอ่างนีกินขิือห่มชนอนอ่าือปีงไก่แล้มากินปีงไก่เนี่ยเอาเทนน,นนะึงเอ,อเลยเบินคนใช่คนแงไ,ได้ใช่ไแพงแพงก็ได้เนาะปีบาเออ,เอ,อไอเนอกกแพงกันฮักกันแพงกันไบ่ dạ cháu dạ cô bà, con xin ow Ào Ào Mình mhm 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 เชลีอยู่เพื่อนเนาะเพราะว่าเจอจูดเพื่อนได้เองนี่เพื่อนคำแซงต่อเช่าพี่น้องต่อเช่าเนาะเอาเช่าปูนขึ้นมาก็อสิโตกะมันมันสีถ้าเขาสใส่เช่าใหม่เลยก็มันกับบะไก่เนาะมันต่างชิ้นดินมันสีเปื่อยหรือว่ามันสีมีแนวกัดแนวเสาะเนาะหรือว่าเขาใส่เช่าปูนมันกับบะไก่เนาะเอาเชื้เพือนใหม่อนะพี่น้องก็เป็นเพือนเก่าเพือนแก่เนาะเพือนแต่พอคำแซงยั่งหมดแหละคำแซง แต่คำแซงยังหน่อยเนาะคำแซงเกิดมากอะแต่คำแซงเ่ราะท่านเกินอะไรเกินหลัลงนี้กันเนาะเกินฟอเห็ดเนาะคำแซงเกิดมาพ่อหูคว่ำแหละกับพ่อกะจากไว้เนาะพอเป็นเป็นโรครับพี่เนาะอยู่ตแต่นาแมงตะเหมื่อยเนาะแต่ละเมือกอะพี่เนาะนี่อยไปใสขออย่างนี้เลยยังนำมาอยู่ บอกเลิกเท่าใครถือกะไเกยบอกเลิกกันได้ครัว่าน้องจะเลิกกันได้นี่แหละพี่น้องกาเขื่อนเนาะนี่กาคือโล็อกใกล้ี่น้อง็อกใกล้อายเนาะอ้ายพันธุ์เนาะเห็ดเลี้ยงไก่แต่ว่าบวชยูเนาะก็เลยแบบบ่มีมูมาไก่เลี้ยงนะไอกาเขื่อนกำแซงกับบวชควาีควอนยูเพี่น้องเพราะว่าสิบเบาุ้งหนึ่งเอ๊ะมาจา เออแซงกับบุคอยมีคนอยู่เนาะโดนดมาทีหนึ่งพี่น้องแามแต่ยง่มันเศร้ามันทีดเนาะบ่ะแมนลืมเด้ยนูเขาบอกไปเลยเช่ไหมบก็ลืมเขาบอกไมเลื่อยเลยเด้แง่เนี่ยัมว่าพี่น้องจะว่าแามวันพระเนาะวันวันอะไยังวะวันชินวันพระน้าพี่น้องแกาก็แม่เพิ่นกากมาเนาะมามานอนเถื่อนเนาะนอนมือซ่องมืออแล้วแง่วันชินวันพระเนาะเพิ่นมานอนมาแต่งถุงหัวมาแต่งถ้ำพี่น้อง แต่ก yup. ับบอได้คอยมาอยู่พี่น้องโดนมาเถื่อนหนึ่งอะไรมาแต่ยามวันพระอะไรคือวานเลยเนาะแล้วก็มาเอื่นมาเอื่นเมย์ปัญชิมาเนาะพี่น้องมาเอื่นกับเป็นวันศีนเนาะเป็นบ่บอเมย์เออเออปัญชิมามาเอื่นนะผ้าล้านมาทำผ้าโกมาทำเนาะนี่แหละพี่น้องนี่ก็คือเคื่องข้าวเสงเนาะเขึ้นนอจ้ะเอ้ยยากฮ่ออะไรก็ฮ่อนะนี่ก็พวแปะพวกแปะอัน แกหัวโลนนะนะคงแต่บ่มีน้ำม,มันกินลิ่นแบบไม่ได้แล้วคนติดตายกันเด็ดนี่นพี่น้องเขียดมาด้ว่ยจนะได้อย่างนี้เลยนี่มักแต่ในมัน่นนี่ก็ไหน,นมักแต่พี่นเนาะโค้ดมักแต่เจนในมักแต่เนาะมากมันก็คือนนี่เลย นี่มันตายแล้วมันแห้งมันตายมันกระตกลงมาเปน็นไงเ้าเอาไปจีเนาะไปจีหรือไปตมนะ้มเนาะแต่กแกะฝากดำๆออกนี่กินมันแสบพี่น้องแผะสิบะมันนะะม่นนี่แหละคลิปกําแซงกับซิบะมั่นนี้เนาะเพราะว่ามาด้วยแบบบอดด้ตังใจนะน้องชุกป๋าชุกเผินมาลิน,นั่มกับป๋าซิงเนะาะป๋าตุยนะ้ยเนาะกาบุญยิ่งไลนะ่เนาะกาสิได้จบคลิปไว้เพลงเท่านี้พี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะออกให้ออกหน้าคนละพี่น้อง สิไงใดไทยทางผู้ชมมองไงเนาะติดตามรับชมคำแชงต่อไปเนาะกะพากกดไลย์กดแชร์เป็นกำลันในงใจให้คำแชงมาน,าน,ห,นห,หน้าเด้อพี่เนาะอย่าเกิดขีดหน้าเนานนะบ๊าย